ฮาดาลาโบ นมเปรี้ยวไพเก้นโปร 5 กลิ่นแอปเปิล
2 นาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะ เชิญนั่งค่ะ นั่งเก้าอี้อะค่ะคุณเอาแบบว่าที่มันไม่บุ๋มมากลงไปให้มันยวบนะคะ ก็เนี่ยนั่งเก้าอี้ธรรมดาแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเข้าไปเยอะนั่งไปปลายอย่างนี้ค่ะคุณวันนี้นั่งเก้าอี้นะจะที่ทำงานที่ทำงานก็อาจจะลำบากสักนิดนึงแต่ว่าถ้าปลอดคนก็ยังพอทำได้แต่อย่าใส่กระโปรงนะคะท่านี้มันจะวาบวิวหน่อย คือเราจะ ได้หน้าท้องบนกลางล่าง พร้อมนะท่านี้นิดนึงนะแต่ทำเถอะดีอ่ะ นั่งไปปลายปุ๊บ จับเก้าอี้ไปที่ข้างหลังแล้วยกขาขึ้นค่ะนี่วนค่ะคุณจะวนขวาวนซ้ายก่อนก็ได้วน แล้วพอขึ้นไปข้างบนสุดค้าง แล้วลง ค้าง แล้วลง5 ครั้งค่ะ ค้าง แล้วลง ค้าง แล้วลง ค้าง แล้วลงพอครบ5 ครั้ง อีกด้านค่ะมาเริ่ม แล้วลง5 ครั้งค่ะ อีกครั้งหนึ่ง ทำสิจะรู้สึกเลย หน้าท้องแบนราบ เจ็บปวดเล็กน้อยแต่ดีทำเร็ว